สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เรามาร่วมบุญกันนะคะ วันพระนะคะทำบุญที่วัดป่าห้วยบงนะคะ สาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ก็ยาน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปค่ะ กวาดนะคะ บริเวณศาลาวัดเอาบุญร่วมกันนะคะ มามานะคะ ค่ะเราก็จะมากวาดทำความสะอาดนะคะ สักหน่อยนะคะ
หนาวผมยังแห้งกว่าเก่าเลยยัน มันไม่ใช่หนีเท่าอีกที่แบบเนาะ อะไรบอก เนี่ยมือนอนเนาะใครนอนนั่นเนาะ ยังไม่เย็น
วันพระอะไรพอดีเลยเหลือได้ก็เลยมาเรียนวันพระก็เลยขอไปเรียนวันเถอะไม่ต้องพูดฟ้าแล้วเราต้องมาเรียนบัวฟ้าไปเดี๋ยวละว่าเนาะ สามรถแล้วจะหัน
เช้าอุ้ยว่าสิเอาอยู่เด้ยินแล้วว่าเช้าอุ้ย
ใคร เจ้าอุ้ย
ลูกไปยังตุ้ยนะ
โอ้เราจะเอาไปส่ง
คนว่าสิเอามาปลูกของ เอามาปลูกอันผัก
โอ้ เดี๋ยวเข้าไปถามเพื่อน
เขาเลยอยากได้อันปลูกอันผักน้ำจากรถอยู่
ขอบคุณหลายๆ โอ้เอานาดินเนาะ
จ้ะ
ได้
อันปีกายในเมืองหันเขาปลูกใส่ละผักบ่ค่อยงามเลยมันเป็นดินให้มาบ่ข่อยว่า มันมาเป็นดินเหนียวเหนียวนี่เหรอมันเป็นหยังคือตายผักนี่ข่อยว่าเลี้ยงเอ้แห้งนะ
โอ้ อ๋อ
ตายบัดนี้ข่อยเราไปขุดบางเหงามันละดินเหนียวเหนียวโอ้ยเป็นมันเสียพอมันบ่ขึ้น
อืม มันก็เลยตายแล้วดิ
ดินปลูกผักมันต้องเอาดินไปปลูกนะ
อืม
โอ้ยผักฮอนแฮดก็ได้ ผักฮอนแฮด
อ้อมเขียดน้อยเนาะ ผักคนเหียนไหม
อ๋อมีห้อยเขียดน้อย
หนาวมากเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศ ก็ละหาผักอันเนี้ย ผักฮอนแฮนอันนี้นะ ว่าเรามาเห็นอยู่วัด อันนี้มันแม่นอยู่บ่ตัวนี้ บ่แม่นตัวนี้เนาะ อ่ะ มันก็ขิวคือกันนี่ล่ะ
แม่นอยู่เหรอ มันแก่ซื่อๆ
เนาะ
มันสิยังเป็นเอา
เนาะ อ่อมใส่เขียดทรายเนาะ อ่อมใส่เขียดทรายนะคะ ค่ะ กวาดบริเวณ อ่ะ ขึ้นยามาแล้วค่ะ
คนที่เพิ่นเอิ้น
เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็นานๆมาทีนะคะ ไม่ค่อยได้มา แต่ว่าแม่ๆเขาจะมาบ่อยนะคะ ทุกวันพระเขาจะมากวาดใบไม้ตรงนี้นะคะ ค่ะ เพื่อร่วมบุญด้วยกันนะคะ ศาลานะคะ ค่ะ เสร็จแล้ว ค่ะ นี่ก็จะเอาไม้กวาดมาเก็บนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กวาดพื้นศาลานะคะ ค่ะ นี่ก็นานๆมาทีนะคะ จะมาวัดเฉพาะวัน ส่วนมากก็จะมาวันพระนะคะ พระใหญ่เนาะ แล้วก็วันธรรมดา ก็นี่ก็จะใส่บาตรเอาที่หน้าบ้านนะคะ แล้วแต่โอกาสและเวลาแล้วก็การงานนะคะ ส่วนยายก็จะไปทุกวันนะคะ แต่ว่าวันนี้ยายมาวัดป่าด้วยนะคะ ก็กับข้าวก็ฝากไปนะคะ ที่วัดบ้านนะคะ ค่ะ อุ้ย บรรยากาศหนาวนะคะ ทั้งหนาวทั้งเย็นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เสร็จพอดีทางนี้นะคะ นี่ก็จะมายกพาข้าวมาให้กับแม่ๆนะคะ ยกพาข้าวให้กับแม่ๆก่อนนะคะ
ลงอุโบสถ แล้ว มันเข้าได้ขนาดนี้
เขานี่อยู่บ่ มานั่งที่นั่งเด้อ
เพราะงั้นยาคูเป็นห่วงแม่ แม่ออกเป็นห่วงยาคู ผู้ล่ะ นกไปทางแดดผู้ล่ะ
อ้าว ดังแล้วคือแยกวงเนาะ บาดนี้เนาะ
ค่ะ มา มานะคะ ร่วมบุญด้วยกันที่วัดนะคะ วันนี้ ข้าวนะคะ ที่วัดนะคะ เอาบุญร่วมกันนะคะ ที่วัดนะคะ วันนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุบุญร่วมกันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ